ใช้โครงเดิมนะครับ อ่า ใช้ใช้โครงโครงเหล็กตัวนี้นะครับ เนี่ย โครงนี้หูยึดมันจะได้กับตัวรถพอดีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ดัดแปลงจุดเดิมนะครับ และนี่มอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้ มันจะใช้ของ โตโยต้าหรือ Honda ทั่วไปนะครับ รูยึดมันจะ อ่า สิบ ประมาณ สิบจุดห้า เซนนะครับ สิบจุดห้า เซน อ่า มันสามารถคว้านได้นะครับ ตัวนี้ คว้านได้ เนี่ย มันจะมีรูขยับได้นะครับ เราเราเลื่อนหาตำแหน่งได้นะครับ เนี่ย เลื่อนหาตำแหน่งได้ คว้านตัวนี้ก็ได้นะครับ ใน Lazada ก็ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถึง ถึงพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าใช้พัดลมไฟฟ้ารู้สึกว่าเสียงมันจะดังหน่อยนะครับ หึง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 ที่ว่า เออ ไม่ใช่พัดลมไฟฟ้าคือของเทียบ ของเทียบที่เป็นพลาสติกนะครับ อันนั้นรู้สึกดังนะครับ แล้วก็ต้องหาจุดยึดเองนะครับ เดี๋ยวผมรื้อตรงนี้แป๊บหนึ่งถ้าเชียงกงต้องดูสภาพหน่อยนะครับ เนี่ย ก็จะมีสามรูยึดนี้ กับรูตัวนี้ อันนี้ของเดนโซ่ก็พันกว่าบาทนะครับ เนี่ยเดนโซ่นี่ญี่ปุ่นนะครับ พันกว่าบาท แล้วก็ประกอบใบเดิมนะครับ อันนี้ลูกปืนผมเสียละ มันไม่หมุนนะครับตัวเนี้ย ทีนี้ ทีนี้มันก็จะมีปลั๊กสายไฟตรงนี้ เราก็จะไป อ่า ตัดต่อ ตัดต่อ แล้วก็ใช้ปลั๊กเดิมติดกับรถนะครับ อ่า ตัดต่อได้นะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่า รูยึดมันสิบเซนนะครับ สิบเซนครึ่ง เนี่ย เป๊ะเลยนะครับ ถ้าไม่ได้ก็เจาะใหม่ครับ ไม่เป็นไร เนี่ย มันมีรู รูยึดเยอะแยะนะครับ อ่า นี่ขาเดิม เนี่ย ขาเดิมเขาก็ เขาก็คว้านขยับมา ขยับรูน็อตมานะครับ เนี่ย ขยับได้ อ่า ครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ